ก็คำกล่าวที่บอกว่าไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกัน อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคนจีนไม่ใช้คำนี้กับประเทศอื่น จีนทุกวันนี้จีนเป็นชาติมหาอำนาจ อันดับสองของโลก ในบางมิติจีนเป็นอันดับหนึ่งซะด้วยซ้ำไป คนไทยเก่งเขาเรียกกลมเกลียวและกลืนกลาย ชาติอื่นไม่มีเหมือนคนไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันนี้เป็นชาวจีนแต้จิ๋ว อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ สวัสดีครับ ผมปริวัฒน์ จันทรนะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้เขียนของสำนักพิมพ์มติชนนะครับ แล้วก็เป็นนักเขียนแล้วก็นักเดินทางเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน ก็คำกล่าวที่บอกว่าไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกัน อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคนจีนไม่ใช้คำนี้กับประเทศอื่น แถวจังหวัดระนองชุมพรสุราษฎร์ธานี เขาเรียกว่าคอคอดกระ ซึ่งเป็นทางเชื่อมคาบสมุทร เราจะเจอว่ามันเป็นสถานีทางการค้า มีหลักฐานโบราณคดีตั้งแต่สมัยยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันตก สองพัน กว่าปีมาแล้ว ที่อยู่บนเส้นทางทางการค้า มาถึงยุคสุโขทัยนะครับ ก็มีการไปมาหาสู่จีนค้าเรือสำเภา นะครับนำสินค้าจากจีนทางนี้นะครับ และจากทางนี้ก็เอาสินค้าทางนี้ไป ก็มาถึงในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชบิดาของพระองค์เป็น จีนพ้นทะเล การที่พระองค์เนี่ยกู้เอกราชให้กับประเทศไทยในเวลานั้นก็มีกองทหารจีนแต้จิ๋วได้มาช่วยรบ ครั้นท่านสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นมา ก็มีการอพยพของชาวจีนแต้จิ๋วและลอกใหญ่เข้ามา จนกระทั่งมาถึงในสมัยรัชกาลที่สาม ยุคนั้นความสัมพันธ์ไทยจีนเป็นความสัมพันธ์ที่เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง ต่อมานะครับพอจีนเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นคอมมิวนิสต์ ความสัมพันธ์เราเริ่มสะดุดละ ยุคนั้นเป็นยุคจอมพลปจอมพลสฤษดิ์มีการปิดโรงเรียนจีน ปิดสมาคม ปิดหนังสือพิมพ์จีน ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นลงไป จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ไทยจีนยุคใหม่ นั่นคือทำไมถึงเป็น ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ จีนทุกวันนี้จีนเป็นชาติมหาอำนาจ อันดับสองของโลก ในบางมิติจีนเป็นอันดับหนึ่งซะด้วยซ้ำไป ในเรื่องของประชากร ในเรื่องของพลังการบริโภค ในเรื่องของ innovation เรื่องของสิทธิบัตร เรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญา สมัยพี่เด็กๆ มีแต่สินค้าแบรนด์ญี่ปุ่น ทุกวันนี้แบรนด์ให้ดู สามสิบ แบรนด์เป็นแบรนด์จีนหมด ทุกวันนี้จีน innovation มากมายมหาศาล ล่าสุดที่ถล่มทลายตลาด เอ ไอ ระดับโลกก็คือ DeepSeek จีนสร้างปรากฏการณ์ใหม่ก็คือ Search เอ ไอ ขึ้นมาแล้วเราก็ใช้ได้อย่างดีมากด้วย อยากรู้เรื่องจีน search เข้าไป นะฮะจีนเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมเรื่องพลังงานสะอาดพลังงานสิ่งแวดล้อมนะฮะและอะไรอีกมากมายเชื่อไหมครับว่ารายได้ต่อหัวประชากรจีนทุกวันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อหัวไม่มีความยากจนอีกแล้วในประเทศจีนแล้วเขาอยู่กับธรรมชาติวัฒนธรรมที่ค่อนข้างดีบ้านเมืองสะอาดทุกอย่างเป็นระเบียบทุกวันนี้ถ้าเราไปประเทศจีนเราเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยมีความปลอดภัยสูงที่สุดประเทศหนึ่งในโลกเพราะมีการใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนี่คือจีนในปัจจุบันและในอนาคตนะซึ่งเราคงต้องเรียนรู้แล้วก็เป็นมิตรกับจีนเพราะเราอยู่ใกล้กันเพราะเราเป็นพี่น้องกันนะครับตีเป็นเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มจีนแต้จิ๋วกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มจีนฮกเกี้ยนกลุ่มที่สามฮักกากลุ่มที่สี่ก็คือจีนไหหลำกลุ่มที่ห้าคือจีนกวางตุ้งกลุ่มที่หกจีนเจียงเจ๋อหรือกลุ่มที่พูดภาษาเซี่ยงไฮ้และอีกจีนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มจีนฮ่อกลุ่มคนจีนเหล่านี้นะเวลาเข้ามาในประเทศไทยนะครับก็จะมีซาซัวมันก็ภูเขาสามโลกนะอันแรกก็คืออะไรฮะจ่อซัวอยากเป็นเจ้าสัวหรือเจสัวก็อยากร่ำรวยเป็นเจ้าสัวอันที่สองก็คือตึงสัวพอมีตังค์ส่งกลับไปบ้านหรือตัวเองกลับไปบ้านเกิดไปสร้างบ้านใหม่ไปสร้างโรงเรียนไปสร้างศาลเจ้าไปสร้างศาลบรรพชนอันที่สุดท้ายก็คือหงี่ซัวหาเช้ากินค่ำเป็นกุลีแบกหามบางคนติดฝิ่นบางคนล้มละลายบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยสุดท้ายก็ไปอยู่หงี่ซัวนะ อากงอาม่าพวกเราเขาสอนอะไรเขาสอนเราให้ขยันประหยัดอดทนเข้มแข็งต่อสู้เราถูกสอนนี่มาโดยตลอดเลยแล้วก็ต้องเรียนหนังสือกตัญญูนะครับมีงานประเพณีต้องปฏิบัติตามตรุษจีนเชงเม้งไปสุสานต้องไหว้บรรพชนนะต้องไหว้ศาสตร์จีนต้องไหว้พระจันทร์ต้องกินเจมีประเพณีที่หล่อหลอมเราคนไทยเก่งเขาเรียกกลมเกลียวและกลืนกลายชาติอื่นไม่มีเหมือนคนไทยคนจีนมาอยู่เมืองไทยหนุ่มจีนมาแต่งกับสาวไทยเจนแรกก็ยังพูดแต้จิ๋วพูดฮกเกี้ยนพูดไหหลำได้เจนที่สองพูดไม่ได้แล้วค่อยๆกลืนค่อยๆหายไปเรื่อยๆค่อยๆหายไปเรื่อยๆถ้าเราไปฮอลเฟมที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมจีนเฉาสั้นนะครับจะมีห้องห้องหนึ่งนะครับขึ้นใบหน้าบุคคลสำคัญหรือหอเกียรติยศ ท่านแรกที่ขึ้นจอคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันนี้เป็นชาวจีนแต้จิ๋วอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะฮะเป็นวีรกษัตริย์คนจีนที่ไปเป็นกษัตริย์ในประเทศพ้นทะเล ท่านเป็นคนอำเภอเถงไห้นะครับ อันนี้ก็มีคุณูปการมากมาย หน้าต่อต่อไปก็ยังมีอย่างเช่น พระอนุวัตรราชนิยม หรือยี่กอหง ผู้ที่มีบทบาททางสาธารณกุศลสงเคราะห์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเผยอิง มูลนิธิโรงพยาบาลเทียนฟ้า มูลนิธิปอเต็กตึง ซึ่งต่อมาก็แตกแขนงเป็นมหาลัยหัวเฉียวโรงพยาบาลหัวเฉียวในยุคหลัง เจ้าสัวปีชาพิจิตรเกษม เจ้าสัวแต้จิ๋วผู้เปี่ยมด้วยจิตอันเป็นกุศล สร้างแต่สาธารณประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ทั้งประเทศไทยและประเทศจีน บุคคลเหล่านี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเขาสร้างธุรกิจเติบโตมาแล้ว เขาไม่ได้สนใจแต่ตัวเอง เขาสนใจส่วนรวม เขาสนใจบ้านเมือง ไม่เฉพาะในบ้านเมืองที่เขามาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารในประเทศไทย แต่ยังถึงบ้านเกิดเมืองนอน อย่างในห้างเทียมโชควัฒนาเนี่ยก็เป็นลูกหลานจีนแต้จิ๋วที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย ท่านเอาคติธรรมคำสอนของจีนนะเอามาสอนไว้มากมาย เร็ว ช้า เบา หนัก ท่านเอาคำนี้มาสอน พนักงานสหพัฒนวิบูลย์งานไหนต้องเร็ว งานไหนต้องช้า งานไหนต้องทุ่มเท งานไหนต้องปล่อยวาง ท่านบอกว่าเข็มทำไมมันไม่แหลมทั้งสองข้างอะคนเราจะหาใครที่ perfect หมดไม่มีหรอก เข็มแหลมสองข้างมีไหมไม่มี ท่านสอนบอกว่าถ้าเราหยุดก้าวเราเท่ากับเราถอยหลังเขามีคติสอนให้คนเรารู้จักอดทน ให้คนเรารู้จักประหยัด รู้จักสงบนิ่ง และให้คนเรารู้จักความพึงพอใจ เหมือนเราได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์จีนร้อยกลมเกลียวอยู่ในเล่มเดียวกัน แบ่งออกเป็นสามเล่มนะครับ เล่มแรกประวัติตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาถึงต้นรัตนโกสินทร์มีตัวอักษรจีนกำกับเริ่มต้นด้วยคำคมทุกบทเลยน่าอ่านมาก ส่วนในเล่มนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของยุคล่าอาณานิคม ยุคนี้ล่อแหลมมาก ถือว่าตอนนั้นจีนเป็นคนป่วยแห่งเอเชีย ตะวันตกเข้าเข้ามามีมีมีบทบาท เจ้าสัวก็มีความขัดแย้งกัน ส่วนในเล่มนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของยุคก่อร่างสร้างประเทศไทยยุคปัจจุบันละ ใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เศรษฐกิจสังคม อยากรู้ความเป็นมาของแต่ละตระกูลนะครับ รวบรวมมาให้เราแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่ารีรอ Thai Chinese Golden Fest ของงานมติชนในครั้งนี้ต้องถือว่าลงตัวมากนะครับ เพราะว่าได้รวบรวมทุกเรื่องที่น่าสนใจที่น่ารู้เกี่ยวกับจีนมารวมอยู่ในงานเดียว สาม วัน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมนี้เดินทางสะดวก True Digital Park ผมว่าใครอยากรู้เรื่องจีนกรุงสยามภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะพลาดไม่ได้นะฮะต้องขอเชิญมาร่วมฟังนะครับ